สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง Hunter Hammer Channel นะครับ วันนี้ <coughs> เราจะมาเที่ยวที่กาฬสินธุ์อีกรอบหนึ่งนะครับ คือมาบ่อยนะครับ วันนี้เราจะมาที่คาเฟ่ก่อนที่จะไปนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปดูกันเลย โปรดอ่านทุกป้ายก่อนเข้านะครับ การอุดหนุนคือบุญ คำนาวาชน พัฒนาเยาวชน ไป สระน้ำอะไรอ่ะ ตรงนี้ครับดูวิวโคตรสวยเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศแล้วพาเดินสะพานไม่นั่งได้ด้วยเหรอ เขาให้นั่งไหมเนี่ย ถอดรองเท้าก่อนได้ไหม ตอนนี้นะครับเราจะเดิน เดินเล่นแถวนี้นะครับ เขาบอกว่ามีสระน้ำด้วย ตรงนี้นะครับ มีซอ มีทอรออายอด้วยครับ
ไม่เป็นไรเอาลูบิกมาเล่น
ถอดไปละเขาบอกว่ากำลังถอดรองเท้าก่อนขึ้นไปนะโห ยังสวย ลงไปได้ไหมเนี่ย
ไปนั่งถ่ายรูป
รู้สึกดี
มันอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ นอนดูสิ เนี่ยเขามีเปลให้นอนนะ
ตรงนี้แบบรู้สึกหายใจโล่งมากเลยอะ แล้วไง right now right now ผมลงก่อน คือ มันแบบ ผมจะเดินขึ้นไป แล้วก็ อย่างสวย ผม ผมแนะนำให้ทุกคนมานะครับ คือมันสวยมากเลยครับ อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ จะมีป้ายสีน้ำตาลนะครับ มา ไปดูตรง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มีที่เล่นน้ำด้วย นะครับ จะได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไปเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าเลยได้ไหมอ่ะ
เอาเลยมาเลย
เปลี่ยนเลยได้ไหมอ่ะ ไปไปเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนมาเล่นน้ำ
ไป
เมื่อจะพาเดินไปตรงนี้ตรงนี้ยังไม่เสร็จ
ฮะ
ก็เดินได้อยู่
ฮะ ฮะ
เดินไปเลย ระวังลื่นนะ เล่นตรงนี้ก็ได้ก่อนก็ค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเล่นตรงนู้น เตรียมชุดว่ายน้ำมาอยู่
รู้สึกดี ใช่ครับ
ว้าวลงก่อนแล้ว
อุ้ย ตอนนี้นะครับเราจะไปเดินสะพานกันไปดูกันเลย
เขาบอกว่า ความดี
ล้างจาน
ล้างจานเออได้อยู่
โอ้ยอย่างร้อนอ่ะ ไม่ต้องไปสน ผมเจ็บเท้ามากเพราะตอนนี้โคตรอันนั้นเลยร้อนอ่ะ อันนี้เข้าไปนั่งได้ไหมเนี่ย
ได้
แต่ต้อง ละ วัง ทำไงดีอะช่วยหน่อย ไอ้ ไอ้ มันไม่ขาดเหรอ พักเท้าซะหน่อย
นอนได้
พอพอพอ
กลัวตกใช่ไหม
ใช่ เสียว เดี๋ยว กลัวปลากัดตูด
ท่านผู้ชมเพื่อนเตอร์ดู
วิวสวยดีครับ ว้า มันอยู่ในรังมด
อยู่ในไหนนะ
รังมด
รังมด
เดินไปเรื่อยๆมันอยู่ในหลุม แต่อันนี้ไม่ได้อยู่ในหลุม
ไม่ได้ใส่รองเท้ามาระวังร้อนเท้า
ใช่ครับ เฮ้ย
เหมือนบ้านพักเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเป็น
เหมือนเป็นเหมือนเป็นโรงแรมอ่ะ ผมจะบอกอะไรนะครับ ผมว่านะด้านในเนี้ย น่าจะมีปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้หนวดเป็นอาวุธพันตัวเหยื่อด้วยนะครับ อาจจะมี ก็ก็ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้หนวดเป็นอาวุธพันตัวเหยื่อ นี่ครับ ไปไปทางนี้ก่อนครับ ขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาก่อนครับ ผมไม่รู้ครับ กล้าครับ ผมจะหันหน้าไปทางนู้นเลย นี่นี่นี่
โอ้หันหน้าทางนู้นใช่ไหมพ่อจะแกว่งไง
กดให้หน่อย
พร้อมยัง
ของละ เอาเลย
ส้ม
มันก็ไม่ได้แย่นะ อ่าผมจะลงยังไงเนี่ย
ลงเลย
ไม่หมายถึง ลงจากชิงช้าครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันครับ มาพีอ้าว
ตอนนี้ผมก็จะพาไปดูตรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้นะโคตรลึกอ่ะ แฮมน่าจะไปได้นะครับทุกคน เฮ้ยดูทูนทุกคนอ่ะ ทุกคนมันลึกไหมอ่ะ ก็เหลือลงยัง
มาแล้วพี่เอนเตอร์
ไปถึงแล้วอ่ะ
ลงมาเลยใช่ไหม
ตอนนี้นะครับเราก็มาพักกินข้าวกันนะครับ
แฮมก็กินใช่ไหมครับแฮมหิวข้าวเหมือนกัน
มี
ใช่ครับ มีสปาเกตตี้กับปลาหมึกแล้วก็มีข้าวไข่เจียวกับกระเทียม
มี ข้าวไข่เจียวกับ กับผัดกระเทียมครับ แล้วก็ไก่ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบกิน
อร่อยมาก
โอ้โหน่ากินมาก
แล้วก็มีน้ำน้ำน้ำ มีทั้งน้ำสีขาวแล้วก็สีแล้วก็มีทุกคนครับมันมีทั้งน้ำสีเหลืองแล้วก็สีขาวแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีฟ้าน้ำเงินครับ
มะนาว
เอาปลาหมึกด้วยครับแม่
เดี๋ยวงั้น
แม่กำลังตักอะไรอยู่แม่
ขอขอเวลากินก่อนนะครับ
กุ้งเหรอเมื่อกี้
กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมครับ
พูดก่อนเนาะ ใช่ครับไป
ไปดูกัน
เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงครับ เล่นต้องมีความระวังด้วยนะครับ
เมื่อกี้น้องเป็นอะไรครับ
ปากแตกครับ
เลือดไหลด้วย
ปากแตกเหรอ
น่ะ
ไปโดนอะไรมาครับแฮมอ่ะ
เล่นน้ำตรงนู้นแต่ท่านจะขึ้นบันไดใช่ไหมปากมันไปกระแทกตรงนู้นอ่ะ
ปากแตกเลยใช่ไหมลูก
ตอนตอนนี้ผมก็จะพาไปเดินดูเอาไว้ตรงนั้นนะครับทุกคน ดูสิ ตรงนี้ทุกคน เฮ้ย
ที่ถ่ายรูป
สวยมากสวยมากตรงนู้นก็มีอีกสองอัน ดูดิมีคนมานั่งเยอะแยะเลย เนี่ยสองอัน คันคันคัน ทุกคนปะตรงนี้มีอีกครับทุกคน อะไรมีอะไรบ้าง นี่ปะขึ้นไปกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวลงนะ
ว้าว
ถ้าเกิดเขา ขึ้นมา เฮ้ยมีชั้นหนึ่ง ตอนนี้พี่ครับมานั่งครับตอนนี้ผมจะพาไปนั่ง ตอนตรงธรรมชาตินะครับทุกคน
ตอนนี้นะครับ ผมก็มา เขาเรียกว่าอะไร อ๋อใช่ครับ มันจะเป็นรังนกที่ ที่ไม่เหมือนรังนกครับ จะเป็นรังนกที่ไม่ใช่รังนก คือมันเหมือน ใช่ครับ มันเอาไว้ถ่ายรูป ข้างหลังนั้นก็ถ่ายรูป ข้างหลังนั้นก็ถ่ายรูปได้นะครับ มันเป็นต้นไม้ครับ
พี่ครับ
พาไปดู
มันหมุนได้
นี่นะครับ อันนี้ก็หมุนได้ครับ นี่ตรงนี้แหละครับ มันมีสองมุมที่จะใส่ถ่ายได้นะครับ ตรงนี้มันกระจกนี่ครับ ระวังบาดด้วย ตรงนี้ก็ถ่ายได้นะครับ นี่
ตอนแรก
นั่งถ่ายนี่
ตอนแรกว่า แม่น่าสนใจพี่
เป๊ไปนะปะปะปะแผะ
อาดีอาดี
เป๊ไปนะปะอัพปะแผะ
อามู อามู
หล่อจังเลย
อาดี อาดี
ตอนนี้ผมก็จะลงไปนะครับ บนสนามหญ้าที่เอาไว้เตะฟุตบอลได้ครับ
โหสวยมาก ตรงนี้ไม่ให้นั่งด้วยค่ะทุกคน
มันมีโต๊ะด้วยนะ ระวังตออกกอครับ
ตอนนี้ผมจะพาไปชั้นต่อไปเมื่อกี้รองเท้าหลุดนะครับทุกคน
แม่จะกำลังหาอยู่
โอ้มี
โอ้ ตาไปไก่มูตาอาลูกตาตุนตุน ทุกคนครับมีภาษาอังกฤษด้วยครับทุกคนนู่น หูลังนกเหมือนเดิม อาตุกาเมกาลาดู ตอนนี้มีลางมดอยู่ในข้างบนนะคะทุกคนคนจิ๊บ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  จิ๊บ จิ๊บ จิ๊บโอ้พ่อมีคำว่ารักด้วยพ่อ สุดนู่นอ่ะ ทำไปถ่ายให้ดู นู่นอ่ะ นู่นอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นเป่าเห็นเป่าเนี่ยเนี่ย เนี่ย ตอนนี้มันก็เป็นโรงเอาไว้กินข้าวนะคะทุกคน เอาไว้กินข้าวอ่ะ ผมจะ พาไปเดินไปตรงนู้นนะคะทุกคน ไป ไป ไป
ก็สนุกมากเลยนะครับกับ คาเฟ่นานาชาตินะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมากันด้วยนะครับ มันสนุกจริงๆครับ ถ้ามาเล่นน้ำอะไรเนี่ยสนุกมากเลยครับ ถ้าทุกคนมีที่ไหนจะมาแนะนำผมแนะนำได้ที่คอมเมนต์นะครับ ข้างล่างคลิปมันจะเป็นขีดยาวๆนั่นแหละครับคอมเมนต์ที่จะไปนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ